สวัสดีค่ะ คลิปนี้ อี พี ที่ สี่ การนำผลงานเข้าสู่ระบบด้วยตนเอง เริ่มต้นให้คลิกที่ MyDSpace ก็จะพบกับปุ่ม สอง ปุ่ม ได้แก่ ปุ่ม New Submission และปุ่ม Import Metadata from External Source สำหรับ New Submission จะเป็นการป้อนข้อมูลเข้าไปด้วยตนเอง เมื่อคลิกปุ่ม New Submission แล้ว ก็ให้เลือกข้อมูลที่เราจะป้อน ตัว Publication ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรายงาน หนังสือ หรือบทความ หรืออะไรต่างๆ ก็จะอยู่ที่ Publication คลิก Publication จากนั้นให้เลือก Collection ที่เราจะป้อนข้อมูลเข้าไป สมมุติว่าจะป้อนข้อมูล Conference Paper ไปที่ Collection ของ School of Science and Technology ตรงนี้คลิกได้เลย เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะเจอหน้าแบบฟอร์มป้อนข้อมูล ซึ่งจะมีการแบ่งข้อมูลเป็นส่วนๆ สามารถกดซ่อนข้อมูลแต่ละส่วนได้ ก็จะเห็นหัวข้อของแบบฟอร์มนี้ทั้งหมด ในส่วนแรก Publication Basic ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป เช่น ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง ความยาว และประเภท เริ่มที่หัวข้อ Identifier เนื่องจากข้อมูลของเราที่มีลักษณะเป็นไฟล์ เป็นบทความนั้น ได้มีการกำหนดให้ขอตัวเลข ดี โอ ไอ ไว้ เราจึงจะป้อนตัวเลข ดี โอ ไอ ลงไปด้วย ให้เลือกเป็น ดี โอ ไอ แล้วใส่ค่าลงไปได้เลย ในส่วนถัดไปจะเป็นชื่อเรื่อง Other Title จะเป็นชื่อเรื่องอื่น ๆ หรือเป็นชื่อเรื่องในภาษาอื่น ตัวอย่างเช่น หากการวิจัยของเรามีสองภาษา มีงานวิจัยเป็นภาษาไทย และมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษด้วย ก็ให้ใส่ Title เป็นภาษาไทย Other Title เป็นภาษาอังกฤษ Author ชื่อผู้แต่ง สำหรับสัญลักษณ์รูปวงกลมด้านขวานั้น จะแสดงการเคลื่อนไหวเมื่อมีการป้อนข้อมูล เพื่อให้เราทราบว่า ระบบกำลังประมวลผล นำข้อมูลที่เราป้อนเข้าไป เทียบกับข้อมูลที่มีในระบบอยู่แล้ว แล้วแสดงออกมาเป็นตัวเลือก ให้เราคลิกใช้ข้อมูลได้เลย แต่หากพิมพ์แล้วไม่พบข้อมูลแสดงขึ้นมา ก็ให้พิมพ์เพิ่มเข้าไปได้เอง เมื่อเลื่อนลงไปด้านล่าง ก็จะเป็นส่วนรายละเอียดต่างๆ ได้แก่ Advisor Editor Other Contributor หรือผู้ร่วมงานอื่น ๆ Publisher Date of Issue ปีที่พิมพ์ ปีที่เผยแพร่ หากมีข้อมูลก็กรอกเข้าไปได้เลย ตรงนี้เป็นส่วนของภาษา ให้ระบุว่า บทความที่เราเขียนนั้น เขียนเป็นภาษาอะไร ก็ให้เลือกตามนั้น คลิกที่ Type ประเภทของทรัพยากร ปุ่มลูกศรแบบนี้ แสดงว่ามีข้อมูลย่อยด้านในอีก คลิกที่ปุ่มลูกศร แล้วเลือกประเภททรัพยากรได้เลย และเมื่อกดเลือกแล้ว หน้าต่างนี้ก็จะหายไป หัวข้อต่อไป File Format และจำนวนหน้า ส่วนถัดมาให้ใส่ Abstract และหากเป็นหนังสือ ก็จะสามารถใส่สารบัญลงไปที่ช่องนี้ได้ Description ก็จะเป็นรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม Sponsorship เพื่อแจ้งว่างานวิจัยนี้ได้สปอนเซอร์จากที่ไหน ในส่วนหัวเรื่องกับคำสำคัญ คือส่วนที่ในขั้นตอนของการปฏิบัติงานนั้น จะผ่านไปที่บรรณารักษ์ เพื่อให้ช่วยรีวิวข้อมูลทั้งสองส่วนนี้ ว่าใช้ได้หรือยัง หรืออยากจะเพิ่มเติมคำไหนอีกหรือไม่ บรรณารักษ์ก็จะดูในสองจุดนี้เป็นหลัก ส่วนต่อไปก็จะบอกว่า บทความของเราเป็นส่วนหนึ่งของอะไร ก็ให้ป้อนชื่อ proceeding ลงไป ต่อไปคือ ไอ เอส บี เอ็น หรือ ดี โอ ไอ ของ proceeding ในกรณีที่บทความของเราเป็นบทความวารสาร ก็ให้ป้อนชื่อวารสาร ตรงนี้ ชื่อวารสารอะไร ไอ เอส เอส เอ็น คืออะไร ตีพิมพ์ใน volume ไหน issue ไหน หน้าเริ่มต้นคืออะไร และหน้าสุดท้ายคืออะไร ในส่วน Publication references จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลภายในระบบ ซึ่งบางโปรเจกต์จะมีข้อมูลอยู่ในระบบอยู่แล้ว เมื่องานวิจัยนี้เกี่ยวข้อง หรือทำภายใต้โปรเจกต์ใด ก็ให้พิมพ์ค้นหาและเลือกโปรเจกต์นั้นขึ้นมา เงินทุนวิจัยได้รับจากใคร ก็สามารถค้นได้เช่นกัน หรือบทความนี้นำเสนอใน conference ไหน ก็ให้ใส่ชื่อ conference เข้าไป และใส่ข้อมูลสิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องกันลงไป Dataset หรือ Product อื่น ๆ ที่เป็นผลิตผลของงานวิจัยนี้ หากมีก็ให้ใส่ไว้ที่ช่องนี้ได้ ในส่วนด้านล่าง จะเป็นเรื่องของสิทธิ์ สิทธิ์ของการเข้าถึง คือข้อมูลการให้สิทธิ์ในการนำงานวิจัยรายการนี้ไปใช้ประโยชน์ หัวข้อแรกคือ Access Condition ก็จะมีให้เลือกแบบนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็น Open Access ก็คือเปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาดูข้อมูล Metadata และดาวน์โหลดไฟล์ไปได้ เราก็จะเลือก Open Access หัวข้อ Rights หรือสิทธิ์ เป็นสิทธิ์ในการนำข้อมูลนี้ไปใช้ จะเป็นสิทธิ์ไหน เราก็เลือกได้ตรงนี้ Rights Holder หรือผู้ครอบครองสิทธิ์ Physical Location ให้ใส่ข้อมูลเอาไว้สำหรับกรณีที่มีผู้ใช้ต้องการยืมฉบับที่มีการจัดพิมพ์ไปอ่าน จะได้ทราบว่าจะสามารถหาเล่มนั้นได้ที่ไหน ในส่วน Upload ไฟล์ สามารถลากไฟล์ พี ดี เอฟ จากในอุปกรณ์ของเราเข้าไปวางตรงนี้ได้เลย Deposit License เนื้อหาโดยย่อของข้อความนี้ มีใจความว่าจะยินยอมมอบสิทธิ์ให้คลังนี้เป็นผู้จัดเก็บและดูแลทรัพยากร ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจำเป็นต้องคลิกทำเครื่องหมายถูก แต่หากไม่ยินยอมตามนี้ ข้อมูลของเราก็จะไม่ได้รับการนำเข้าระบบ แต่จะเป็นการบันทึกเก็บไว้เท่านั้น เมื่อเราคลิกทำเครื่องหมายแล้ว ก็ให้คลิกปุ่ม Deposit เพื่อนำฝากงานของเราเข้าไปเก็บไว้ในคลัง Scholar ในการป้อนข้อมูลนั้น หากข้อมูลที่ป้อนเข้าไปไม่มีปัญหาอะไร ระบบก็จะแสดงเครื่องหมายถูก สีเขียว ตรงนี้ แต่หากป้อนข้อมูลเข้าไปแล้ว พบว่ามีสีส้ม หรือสีแดงที่ section ใด ก็จำเป็นต้องตรวจสอบว่าเราป้อนข้อมูลครบหรือไม่ หรือเราป้อนข้อมูลผิดอย่างไรหรือไม่ ที่ section นั้น แล้วพบกันใน อี พี อื่นๆอีกนะคะ